สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มีงานเฮ็ดอีกแล้วเบิ่งนะ จากเปลี่ยนเป็น กระถางปูน แต่ก่อนเป็นกระถางพลาสติก กระถางพลาสติก ไปน้ำน้ำหมด บัดนี้เปลี่ยนเป็นกระถางปูน ยังมาไหลโฮมกันกองกันอยู่ เดี๋ยว เอาของมาไว้ข้างในก่อน หน้าแล้งค่อยเซลออกไป
นี่
<laughs> ตอนนี้มันเป็นหน้าฝนอยู่เนาะ
นี่จง จงไว้นี่จักอันนี้ซะเราว่างเลี้ยงกันไว้นี่
แม่นอืม พอได้เป็นเป็นอันพันธุ์แหม่ย่ำมันบานแหม่มากมาก
มันบานหลายสีสลับกัน
อ่าพี่น้อง อ่า มักดอกไม้ บานยามมื้อเช้าก็สดชื่น โอ้ยดอกบัวกำลังเป็นดอกนะ ดอกบัวกำลังเป็นดอก อันนั้นก็แก่แล้วเราสิได้รื้อลง ถักเปีย ถักเปีย เบิ่งเปล่าท่านได้ให้เงียอยู่ เป็นคนมักดอกไม้เนาะตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมาก็พอได้เบิ่งได้แยง อันนี้ดอกสะเรเต เพิ่นว่าอยู่ในกระถางมันบ่เป็นดอก ผู้ใดว่ามันบ่เป็นดอกนี่ มาเบิ่งเด้อนี่เป็นดอกอยู่ เดี๋ยวก็สิขยายใส่อีกกระถางนั้นไปอีก หายากแล้วดอกสะเลเต เบิ่งรื้อออกหมด ผักเดี๋ยวแต่ต้นบักพริก หมู่นี้ก็สิได้รื้อออกใหม่หมดล่ะค่ะ มันแก่แล้วเนาะ รื้อออกใหม่หมดแล้ว มื้อนั้นก็ปลูกหอมไว้แหน่ ปลูกหอมไว้แหน่ ได้สามสี่แปลง กำลังสิขึ้นค่ะหอมก็ได้เอาดอกไม้ไปปลูก
โอ้พ่อใหญ่
<laughs>
นี่เลยให้กันเฮ็ดไว้กัน
บอกยายมาเอาดอกไม้ไปปลูก
ฮะ
อันว่าสิเอาอันนั้น ว่าสิเอาอันทักเปียให้หมู่หมู่อยากได้ทักเปีย
ทักเดี๋ยว
ทักเปียเอามายาย
ทักเดี๋ยวแบบ
ทักเปียหลายๆสี ใส่กระถางใส่ไอ้แดง
เออ
เอาหลายๆโหลดเหล้าเอาเหล้าเอา
อันนั้น
บอกให้ยายเอาไปปลูกมันหลายสี
สิได้มาเอาบุญว่า
บ่
เขาว่าให้เขามาสิบัดประเทศอื่นเคยให้เขามาหรอ
<laughs> เขามาบ่ได้ดอกยายเขามามันกันเสียเวลากักตัวสองอาทิตย์
เออแม่นี่พญาเหมียนไหลอยู่
อืมเราก็สิมาได้อยู่บ้านเฮาอาทิตย์เดียวค่าเครื่องก็แพงค่ากักตัวอีก
กันนั่นล่ะ
ได้บอกว่าบ่ต้องมาดอกสันดอกได้โตนเรา
ถ่ายดอกไม้ให้เราเบิ่งแน่
กำลังเป็นดอกงามงามเดี๋ยวยามมันบานแม่ยาย
อืม
บอกยายเอาไปปลูกหน้าบ้านหน้าบ้านแล้วงามๆของมวยนางมื้อนั้นแม่ยายเอาไปปลูก
อันนั้นอันนั้นก็มีอยู่มันหลายเงี้ย อันนั้น
เสียดายซั้นเด้
ปลูกไว้บุญกฐินให้เพิ่นแห่กฐินมางาม
ข้อย ก็มักปลูกแหม เลือกไม่หมดเลยบัดนี้ มันแก่แล้วเนาะนี่เนาะ แก่แล้ว ดู เลือกไม่หมดเลยบัดนี้ นี่ล่ะค่ะ ปลูกมื้อนี้สิมันบานมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ ปลูกวันนี้บานพรุ่งนี้ค่ะ เก็บกระถางมาปลูกผักกินเลยมัน <laughs> ปลูกใส่กระถางเอาเนาะจ้าเนาะ มันค่อยสิเอาหญ้าง่าย อืม นี่ล่ะจ้า อันนี้ก็ผักแพรว ต้นหอมกำลังขึ้นค่ะ ต้นบักกรูด อันนี้ต้นเอ่อใบบัวบกเนาะค่ะเนาะ ผักหนอก มันก็สิเหน็บลง เบิ่งต้นหอมกำลังเกิดพี่น้อง อันนี้ต้นบักสังค่ะ หอมกำลังเกิดกำลังงาม ใส่ กระถางนี่แหละมันจังเอาหญ้าง่าย เกิดแล้วบัดนี้ อันนี้กับผักอีตู ไอ้กับ ผักอีตู ตั้งชายเนาะค่ะเนาะ ถ้าได้ขึ้น กับใบ ผักซี่หอมเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนจากคุณนายตื่นสายมาเป็นต้นนี่แหละค่ะ สีม่วงๆนี่ลองเบิ่งเนาะ ใบมันสีย่อยงาม คุณนายตื่นสายกับปลูกเนี่ย อันนี้ นี่ก็ต้นเบญจมาศเอามาปลูกใหม่ รื้อออกมาจากทางนั้นเนาะค่ะเนาะ มาปลูกใหม่ เรียบร้อย ดอกบัวกำลังเป็นดอก ดอกสะเลเต เรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อนี้ อ่างป่า ป่าหลายหลายทางนี้ก็ได้ เฮ็ดยาวๆไปเลยน้ำสายนี่เลย มองเขาเก่า <laughs> เอามาปลูกดอกคุณนายตื่นสายเหน็บลงไหมค่ะ เหน็บลงก็เป็นดอกโลดเนาะนี่เนาะ ก็แนมเพิ่นอยากเป็นดอกแห้ง คุณนายเสียอย่างเดียวคือตื่นสาย คุณนายตื่นสาย เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ ต้นว่านหางจระเข้ดอก ดอกมันบ่เคยเห็นจักเที่ย ดอกมัน กระถางมาท่านได้ เอามาใส่ เดี๋ยวหาดินมาใส่ปลูกไหม บักพริกเป็นหน่วย พริกกำลังเป็นหน่วยค่ะ อยู่บ้านพอได้เก็บกินเนาะ อันนี้พริกสวน พริกสวน เอ๊ะบักพริก ผักกระถินค่ะ อันนั้นต้นสตอ สตอ แต่ว่าท่านได้เป็นหน่วยแล้วค่ะเนาะ อันนี้กระถินริมรั้ว ต้นบักยมก็กำลังงาม ดอกบัวไหมกำลังงามค่ะ ทางนี้ก็ย้ายอ่างปลามาไว้ พอได้นั่งเบิ่งปลาเนาะค่ะเนาะ นั่งอยู่นี่เนาะ อ่า อ่างปลาน้อยๆเนาะค่ะ เป็นคนมักดอกไม้ ปลูก จะว่างามบ่งามแฮ่งปลูกไป อ่างปลาน้อยๆ ค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วค่ะเนาะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ